สรุปชัดเจนแจกเงินคนละ 5,000 บาทมีอยู่จริงไหม เดี๋ยวเรามาสรุปพร้อมๆกันในคลิปนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับพี่บุ๋มมาแชร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็นำข่าวสารสาระดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับใครๆหลายๆคนนะคะ ที่ในช่วงนี้นะคะ สอบถามแม่บุ๋มกันเข้ามานะคะว่าจะมีการแจกเงินเยียวยาคนละ 5,000 เนี่ยวันไหนบ้างเงินสดเข้าบัญชีเนี่ยเตรียมเฮกลางบัญชีรอเลย รับเงินคนละ 5,000 บาทอะไรอย่างเงี้ยต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะ วันนี้ก็นำข่าวสารมาสรุปกัน เท่าที่ทุกคนเนี่ยทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าทางรัฐบาลเนี่ยแจกอะไรบ้าง ซึ่งเรามาสรุปกันก่อนนะคะว่าการแจกเงิน 5,000 นี้มีอยู่จริงไหมนะคะ ก็คือมันเป็นเพียงแค่ข้อเสนอของสวคนหนึ่งนะคะ ที่เขามีการอภิปรายแล้วก็เสนอในที่ประชุมรัฐสภาเท่าไม่ได้นำเข้าที่ประชุมครม.แต่อย่างใดนะคะ อันนี้ก็ตัดตกไปนะคะ ก็คือ ไม่มีอยู่จริงนะคะ ที่จะแจกคนละ 5,000 บาทนะคะเรามาดูกันนะคะว่ารัฐบาลเนี่ยแจกโครงการอะไรบ้างนะคะ ก็คือโครงการเติมเงินเข้าในบัตรคนจนคนละ 200 บาท 6 เดือนเป็น 1,200 บาท อันนี้ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วเนาะก็คือบุ๋มเนี่ยทำคลิปมาหลายๆคลิป โครงการที่ 2 ก็คือเติมเงินเข้าให้ในกลุ่มพิเศษนะคะ ที่มีบัตรประชาชนคนละ 200 บาท 6 เดือนนะคะ เป็น 1,200 บาทเท่ากันเหมือนกับบัตรคนจนนะคะ กลุ่ม โครงการที่ 3 นะคะ ก็คือโครงการคนละครึ่ง ซึ่งจะเติมเงินให้คนละ 3,000 บาท ก็จะให้เป็น 2 ช่วงนะคะ ช่วงที่ 1 1,500 บาท ช่วงที่ 2 ก็ 1,500 บาทเหมือนกัน แล้วก็โครงการที่ 4 นะคะ ก็คือโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ อันนี้แม่บุ๋มก็เคย แจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการนี้ไปแล้วนะคะ ว่าเขาจะให้ยังไงนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ 4 โครงการนี้ที่ทางรัฐบาลนะคะทำการ ออกมาตรการช่วยเหลือแล้วก็เยียวยากระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศเท่านั้นนะคะ ไม่ได้มีการแจกเงินสดโอนเข้าบัญชีแต่อย่างใดนะคะ เอาเป็นว่าเราสรุปกันเพียงเท่านี้นะคะ คือข่าวไม่จริงนั่นเองนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะเข้าใจแล้วก็สรุปไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าแจกเงิน 5,000 บาทเข้าเงินสดเนี่ยไม่มีอยู่จริงนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้รับการแจ้งเตือนรับชมคลิปฟรีๆได้ทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ
มาสั่งหน่อย